ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันพุธที่6พี่น้องเนาะวันพุธที่6มีนาคม2567วันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์พี่น้องวันจันทร์ที่4มีนาคม67ลาวพัฒนาออก925 915ครับส่วนเลขล่างก็ออก59พี่น้อง ครับของปู่สมหวังงวดที่ผ่านมา นี่ครับงวดวันที่4มีนาคม2567ลาวพัฒนาปู่สมหวัง บนล่างวิ่งลูด9กับ8 9กับ8กับมา9นะพี่น้องเนาะ9นี่มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ เอาสายวิ่งสายลูดก็ดีโศกมันกันอยู่ สิได้พอพี่น้องปู่จับกล้วย14 16ออก 15ข้ามไป
คำ
นะครับ ส่วนหลักเก้าก็มี92 98เน้น98ออก59เอาพี่น้องธรรมดาเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดบ่ว่ากัน ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ วันพุธ มีคอ2567
เบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิหาเหลี่ยมชัดได้แล้ว
ลาวพัฒนาปู่สมหวังพี่น้อง ครับบนล่างครับ บนล่างวิ่งรูด8กับ5นะครับ8กับ5ครับชุดวินพี่น้อง ชุดวิน4 5 6 8 9นะครับ ชุดวิน ครับเอาเบิ่งปูจับคูนะครับ4 4 8 5 4 6 5ครับ6 8 8 5 8 9ครับ ถือว่าบ่หลายหางนะพี่น้องเนาะ6หาง ครับปูเน้นให้ตัวเดียวพี่น้อง เน้นที่85นะครับ นี่กำลังนะ
เขาอยู่
เข้าดี ครับมาเบิ่งเลข3ตัวน้ำกันพี่น้อง เลข3ตัว985 958 859 ที่กิ่งเลขตัวเดียวกันนี่พี่น้องแต่ว่าปูสับเป็น6ประตู ครับก็มี895อีก598 589ครับ6ประตูเนาะพี่น้องเนาะ985ตัวเน้นนะครับ589ครับปูเน้นสองหางครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่6มีนาคม2567ครับลาวพัฒนาปู่สมหวัง ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ5นะครับ ส่วนเลขชุดวินก็มี4 5 6 8 9ได้พี่น้อง จับคู่4 8 5 4 6 5 6 8 8 5 8 9เน้น85ตัวเดียวแขนๆพี่น้อง เอาส่วนเลข3ตัวก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับตัวเน้นที่พ่อแต้มระบายสีไว้นะครับ985 589ครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม